นี่เรากินเขาเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะทุกคน
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
นี่ก็กินเพลิน
น่ะเราโดนกินน่ะ
แล้วก็แถมอีก
เพลินเลยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้กูจะพาไปร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุกันนะคะ ซึ่งเขาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงที่นี่ค่ะ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งผู้ร่วมเข้าแข่งขัน ผู้ร่วมชมร่วมเชียร์เป็นจำนวนเยอะมากๆ ชนิดของกีฬานะคะที่นี่ก็มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากรู้ว่าการจัดงานในครั้งนี้มีการแข่งขันกีฬาประเภทไหนบ้างนะคะ ตามกู๊ดมาเลยค่ะ งานแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุในครั้งนี้จัดขึ้นโดยกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร โดยจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา มีชนิดกีฬาที่ถูกบรรจุในการแข่งขันครั้งนี้ได้แก่ กีฬาชัฟเฟิลบอร์ด ปาเป้า โบว์ลิ่งสนาม โยนห่วงยาง หมากรุกไทย หมากฮอส เปตอง รวมไปถึงการแข่งขันเตะฟุตบอลเข้าประตู และชูตบอลลงตะกร้า ซึ่งชนิดกีฬาต่างๆนี้จัดได้ว่ามีความเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก ภายในงานนะคะมีการแข่งขันกีฬาหลากหลายอย่างมากเลย แต่ที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันสะดุดตาแล้วก็แปลกตามากๆเลยก็คือตรงนี้เลยค่ะ การแข่งขันกีฬาชัฟเฟิลบอร์ดนะคะ เอาจริงๆนะคะ คุณอาคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเล่นยังไง ตอนนี้ก็เลยอยากจะต้องถามคนที่เขาเล่นกีฬานี้เป็นประจำนะคะชัฟเฟิลบอร์ดเนี่ยค่ะมันคืออะไรแล้วมันมีกฎกติกายังไงบ้างอะคะ
กีฬาซัฟเฟิลบอร์ดเนี่ยมันเป็นกีฬาเล่นเป็นทีม
เล่นเป็นทีม
ครับทีมทีมหนึ่งเนี่ยมีสามท่าน
ค่ะ
นะฮะสามคนด้วยกัน แต่ละทีม และเราจะให้มีสำรองได้หนึ่งคนการเล่น
ค่ะ
ซัฟเฟิลบอร์ดนั้น เป็นสิ่งที่เราใช้กำลังที่ข้อศอกและบั้นเอวการผลักลูกจากณจุดจุดที่กำหนดไว้เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถผลักลูกเข้าไป ณสามเหลี่ยม
โอ
นะครับ
้
เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่กำหนดเอาไว้ด้วยสาม
ค่ะ
เป็นคะแนนสิบแปดเจ็ด
ยิ่งยากคะแนนยิ่งสูง
อ่า ถ้าลูกเราผลักไปเนี่ยไปเข้าในจุดส่วนใดส่วนหนึ่งนั่นคือเป็นคะแนนถ้าไม่เข้าก็ไม่มีคะแนน
อ
นะ
ื
สิ่งที่เราดูง่ายๆ
ม โอ้แต่ดูแล้วเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่ไม่ยากนะคะแต่จริงๆมันต้องใช้ทักษะใช้การเล็งใช้เรื่องของแรงข้อมือ
อ่า ใช่ใช่ เออไม่ได้เลย
เอ๊ะแล้วอย่างนี้คุณอาเล่นชัฟเฟิลบอร์ดมานานหรือยังคะ
ก็เล่นมาประมาณโอ้หลายปีนะฮะเล่นมาหลายปีแล้วเคยได้แชมป์มาสองสามปีซ้อน
โอ้โหนี่กำลังคุยกับแชมเปี้ยนอยู่เลยนะคะ
ครับ สอง ครับ
แล้วทำไมถึงทราบข่าวว่าที่ทางกรุงเทพมหานครเขามีการจัดแข่งขันครั้งนี้อะคะ
ก็ก็มีหนังสือจากสหพันธ์กรุงเทพมหานคร นะครับออกหนังสือมาเพื่อเชิญชวนประจำปีนะครับพูดง่ายๆทุกปีต้องมี นะครับทุกปีต้องมี
อ่า
อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เมื่อกู๊ดไปออกกำลังกายตามศูนย์กีฬาต่างๆ ก็จะเห็นกลุ่มพวกพี่ๆผู้สูงวัยเล่นกีฬาชนิดนี้กัน นั่นก็คือกีฬาเปตองนั่นเอง เราไปดูความแม่นของพวกพี่ๆเขากันดีกว่า
ด้านหลังของกูตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศดูสนุกสนานกันมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือสนามกีฬาเปตองนั่นเอง ซึ่งการแข่งขันนะคะเขาก็จะแบ่งค่ะ เป็นประเภทของชายแล้วก็หญิงนั่นเองค่ะ มีผู้สูงอายุนะคะ เข้าร่วมแข่งขันเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าการแข่งขันกีฬาเปตองเนี่ยนอกจากจะต้องใช้เรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็กำลังแขนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ทักษะนั่นเอง เราก็เลยจะเห็นนะคะว่าพี่ๆทุกคนที่นี่เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเข้าแข่งขันเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีการทำสมาธิแล้วก็เล็งให้แม่นนั่นเองค่ะ เพื่อชัยชนะของทีม
สีสันของงานนี้ที่กู๊ดชื่นชอบเลยก็คือการแข่งขันหมากรุกไทยและหมากฮอส ในสมัยก่อนคุณตากู๊ดชอบเล่นมากๆเลยนะคะ หมากรุกไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องวางแผน อาศัยความใจเย็น เพื่อจะชิงชัยชนะมาครอง
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเป็นกีฬาที่ดูแล้วสนุกมากๆเลย ตอนนี้ขอขัดจังหวะคุณพี่เขานิดนึงนะคะ คุณน้าคะ
ครับผม
หมากรุกเนี่ยค่ะ คุณน้าเล่นมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับนานแล้ว
ประมาณกี่ปีอะคะ
ที่จำความได้ตั้งแต่เรียนมัธยมต้นก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปี อายุสิบหกสิบเจ็ด
อายุสิบหกสิบเจ็ดแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุประมาณอีกสามสิบครบร้อยครับ
สามสิบครบร้อยโอ้คิดเลขนานเลยเจ็ดสิบ
เรือหาย
แสดงว่าประมาณห้าสิบปีแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเสน่ห์ของการเล่นกีฬาหมากรุกไทยอะค่ะ คืออะไรคะคุณอา
การเล่นหมากรุกไทยขั้นแรกคือหนึ่งได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ขั้นที่สองคือสร้างสมาธิให้กับตัวเองในการทำงานเรื่อยๆไปมันจะมีความคิดริเริ่มมีการวางแผน มีการที่จะมุ่งไปสู่จุดที่เราจะไปได้ให้มันได้ถึงจุดหมาย
แล้วคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้อะค่ะ คู่แข่งของเราน่ากลัวไหมคะคุณอา
คือถ้าผมไม่เก่งจริงผมก็ไม่มาครับ
โอ้โห โอ้โห ตอนแรกนะคะ คิดว่าอยากจะลองเล่นหมากรุกดูบ้างค่ะ แต่ดูแล้วคู่แข่งน่ากลัวจริงๆ แล้วก็ไม่ถนัดเลยค่ะหมากรุกเนี่ย แต่ว่าหมากฮอสเนี่ยไม่เป็นรองใครนะคะ อยากเล่นมากเลย พี่เขาบอกว่าถ้าเล่นหมากรุกได้หมากฮอสก็ต้องเล่นได้ง่ายๆชิวๆใช่ไหมคะ
ปฐม
อ่าเดี๋ยววันนี้ขอไปประลองฝีมือกับคุณพี่เขาดีกว่าค่ะ จะได้รู้ว่าหมากฮอสของตัวเองตอนนี้คือสามารถแข่งขันได้หรือว่าเข้าหม้อไปแล้วนะคะ ไปค่ะต้องเดินก่อนใช่ไหมคะอ่าให้เดินก่อนด้วยน่ากลัวไหมล่ะอ่าสมมุติสมมุติที่ต่างอ่ะนี่เรากินเขาเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะทุกคน
ให้เดินก่อน ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
นี่ก็กินเพลง
อ่าเราโดนกินน่ะ
แล้วก็แถมอีก
เพลินเลยค่ะ เราก็จะโดนกิน
ก็โดนกินอีก
ถ้าโดนกินอีกอุ๊บมันก็ต้องเป็นอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็กินอีก
ก็โดนกินอีกนะคะ โอ้โห
จะได้ไม่ต้องไป
จบเลยค่ะ มาอันนี้ก็เจออันนี้ มาอันนี้ก็เจออันนี้ ไปอันนี้ก็เจออันนี้อ่ะผ่านไปแป๊บเดียวค่ะ เห็นนิ่งๆ ยิ้มๆ แบบนี้ โอ้โห ดุมากเลยนะคะ เหลืออยู่ตัวเดียวเองค่ะ เอาเป็นว่าคุณว่ากู๊ดยอมแพ้ดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้
หมดเลย
เสียงเชียร์ดังมากเลยค่ะ ไม่รอดจริงๆนะคะหมากฮอส เดี๋ยวเราไปดูกีฬาอื่นๆกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กีฬายอดฮิตที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกีฬาฟุตบอล แต่จะให้พวกพี่ๆผู้สูงอายุไปเตะฟุตบอลแบบจริงจังในสนามก็อันตราย วันนี้เขาเลยมีการแข่งขันเตะฟุตบอลเข้าประตู เรียกว่าใครแม่นใครทักษะดี รับรองชนะแน่นอน ถัดมาอีกนิดสำหรับผู้สูงอายุที่ชอบเล่นบาสเกตบอลก็ไม่ควรพลาดกับการแข่งขันนี้ นั่นก็คือการชูตบอลลงตะกร้า ก็ต้องอาศัยความแม่นเช่นกันนะคะแต่ที่ชื่นชอบอีกอย่างในงานครั้งนี้ก็คือบรรยากาศของกองเชียร์เนี่ยแหละค่ะ เชียร์กันสนุกมากเลย
สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณได้พบเห็นและรู้สึกดีใจมากๆเลย ก็คือการที่ผู้เข้าแข่งขันซึ่งเป็นผู้สูงวัยทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่ากีฬาสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร